สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิง Nunnapat เลขที่ 16 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิพิธ มโนสรเลขที่ 32 ครับ
ผมเด็กชายขุนพล ตันกิติวัฒน์เลขที่ 3 ครับ
หนูเด็กหญิงเป็นวิดาเลขที่ 25 ค่ะ
หนูเด็กหญิงพิชาพร รอดสะอาดเลขที่ 29 ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานระบบเตือนภัยผู้บุกรุกนะคะ
อันนี้เป็นสมาชิกในกลุ่มค่ะ อันนี้เป็นหัวข้อค่ะ ที่มาและความสำคัญ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญเวลาเราไม่อยู่บ้านค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจะมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นการช่วยแจ้งเตือนเมื่อเราไม่อยู่บ้าน เวลามีคนบุกรุก หรือว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเราก็จะเปิดดูได้ค่ะ เพราะระบบจะแจ้งเตือน อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอุปกรณ์นะคะ พวกเซ็นเซอร์ก็จะมี PIR sensor ค่ะ ก็จะ
ช่วยตรวจจับการ
แล้วก็จะมี magnetic sensor ค่ะ ก็จะช่วยเรื่องเมื่อเปิดประตูหรือหน้าต่างก็ระบบก็จะแจ้งเตือนค่ะ แล้วก็ส่วน ultrasonic หรือว่า microwave sensor ค่ะ
เสียง
ช่วยตรวจจับเสียงเวลามีคนเข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ vibration ค่ะ
จับการสั่นสะเทือนเมื่อมีการแงะหรือว่างัดประตูค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ ระบบก็จะเป็น
ควบคุมการทำงานของเซ็นเซอร์
เช่น ESP32 ค่ะ
Arduino Uno
3 ระบบการแจ้งเตือนค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ส่งสัญญาณการเตือนเพื่อพบผู้บุกรุกค่ะ 1. ไฟกระพริบ LED Strobe Light ใช้แสดงสถานะหรือเตือนด้วยแสง 3 2. แจ้งเตือนผ่าน Wi-Fi ต้องใช้ร่วมกับโมดูล 3. Buzzer Alarm Siren สร้างเสียงดังเพื่อขับไล่หรือเตือนผู้บุกรุกค่ะ
อันที่สี่นะคะก็จะเป็นวงจรจ่ายไฟค่ะ ก็แหล่งจ่ายไฟนะคะก็จะมี 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ แล้วแต่อุปกรณ์ที่เราใช้ค่ะ แล้วก็อันที่ 5 นะคะจะเป็นโมดูลเสริมนะคะ ก็จะทำงานเป็นระบบอัจฉริยะค่ะ ก็จะมี ESP32 แล้วก็จะเตือนภัยเตือนผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ 6 นะคะ โครงสร้างประกอบก็จะเป็นกล่องควบคุมค่ะ จะเป็นกล่องที่เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์อยู่ข้างใน แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็จะมี PIR นะคะ 1 ตัวถึง 2 ตัว Arduino นะคะ ก็จะเป็น
หนึ่งบอร์ด
หรือว่า ESP ก็จะเป็น 1 บอร์ดค่ะ แล้วก็ Buzzer หรือว่า Siren ก็ 1 ตัวค่ะ LED หรือว่าไฟกระพริบก็ 1 ดวง สายไฟก็ตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟก็จะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าโซลาร์เซลล์ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกล่องใส่วงจรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตามที่ระบุมาข้างต้นค่ะ แล้วอันนี้ก็จะมีการทำงานของอุปกรณ์ค่ะ ก็เซ็นเซอร์นะคะ ก็จะตรวจจับการเคลื่อนไหวหรือว่าความร้อนค่ะ แล้วก็จะส่วนไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ ก็จะเป็นประมวลค่ะ ประมวลผล เวลามีผู้บุกรุกค่ะ
บุกรุก อันที่สามนะคะ ใช้สั่งงานเปิดระบบการแจ้งเตือนหากผู้บุกรุกจริง จะสั่งเปิด buzzer ค่ะ ไซเรน alarm ให้เสียงดัง และสั่งให้ไฟกระพริบหรือ LED แจ้งเตือนค่ะ 4 จะแจ้งเตือนผู้ใช้งานเป็นระบบอัจฉริยะค่ะ 5 ระบบจ่ายไฟ อุปกรณ์ทั้งหมดจะใช้พลังงานจากแหล่งจ่ายไฟค่ะ ผ่าน power bank หรือแบตเตอรี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นการต่อโครงงานนะคะ ก็การใช้งานจริงนะคะ PIR จะสามารถติดในห้องครัว ห้องอาหาร หรือว่าห้องนอนได้ค่ะ แล้วก็จะส่งสัญญาณ Digital High ไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ อันที่2นะคะ Magnetic นะคะ ก็จะติดที่ประตูหน้าต่างนะคะ เมื่อ
การเปิด
มีการเปิด
ก็จะส่งการแจ้งเตือน
ก็จะส่งใช่ค่ะ แล้วก็ buzzer นะคะ ถ้ายังไม่มีคนบุกรุกนะคะ ก็จะไม่ส่งสัญญาณเตือน ถ้ามีก็จะส่งสัญญาณเตือนมาที่เครื่องเราค่ะ
ต่อโครงงาน
อันนี้จะเป็นตัวอย่างการต่อโครงงานนะครับ อันนี้เป็นการใช้โค้ด Arduino นะครับ
ใครต้องพูดอ่ะ
อันนี้คือภาพจริงครับ การต่อโครงงาน
ผลการทำงาน อ่านดิ
ก็จะเป็นการตรวจจับผู้บุกรุกนะคะ ด้วยเซ็นเซอร์ก็จะใช้ PIR ในการตรวจจับความร้อน Magnetic ก็จะช่วยในการ
เปิดปิดประตู
เปิดปิดประตู
อัลตราเสียง
Ultra ก็จะเป็นการตรวจจับเสียงในพื้นที่กว้างค่ะ
ส่งสัญญาณไปยังหน่วย
แล้วก็จะเป็นการส่งสัญญาณไปในหน่วยควบคุมนะคะ ก็จะใช้สัญญาณจะถูกส่งเข้าไปที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ เช่น Arduino Uno ค่ะ ESP 32ค่ะ ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำหน้าที่ตรวจสอบเงื่อนไขค่ะ
ระบบการแจ้ง
ก็จะเป็นระบบการแจ้งเตือนการทำงานนะคะ
สี่
4ก็จะเป็นการทำงานต่อเนื่องบันทึกเหตุการณ์ ระบบอาจจะมีความสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ
ผลการทำงาน
อันนี้เป็นผลการทำงานนะครับ แจ้งเตือนผู้บุกรุกนะครับ ก็ มาทำงานเมื่อ
มีเสียง
มีเสียงเตือนภัยครับ ข้อสองเป็น
แจ้งเตือนไปยัง
แจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่
หรือเจ้าของ
หรือเจ้าของบ้านนะครับ
ผ่านทาง
ผ่านทางไลน์หรือไม่ก็แอป
ระบบการเก็บบัน
ระบบการเก็บบันทึกครับ
ใช้บันทึก
ใช้บันทึกเวลา
ความถี่
ความถี่ของเหตุการณ์
การป้อง
การป้องกัน
ลดโอกาสโจรกรรม
โจรกรรมนะครับ นี่พูดดังนะ ป้องกันโจรกรรมครับ
ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นระบบเตือนภัยผู้บุกรุกที่พวกเรานำมาเสนอค่ะ ก็อยากจะให้ทุกครัวเรือนนะคะ ถ้าแบบ บางทีอาจจะมีคนอายุมากอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างนี้ก็สามารถติดตั้งได้นะคะ เราก็สามารถดูเขาได้ด้วยว่าเขาทำอะไรอยู่ มีใครมากวนเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ